น่ารักค่ะน้องก๊อตตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่ค่อยคุย แต่ตัวจริงก็คือบ่นเก่งมาก
สนุกสนานนะโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยแต่อีกนิดนึงผมจะขาดใจแล้ว
เวลาใกล้ๆเที่ยงมาแล้ว หิว หิวแล้วพี่หิว
จริงๆ ถ้าดูในในไอจีพี่เขาเนี่ย ก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่เขาเป็นคนยังไงไลฟ์สไตล์ในโซเชียลหรือว่าตัวจริงก็ไม่ต่างกันเลย ก็เป็นคนที่แบบดูสนุกสนานนะ ผมว่ามีมี character อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเป็น partner ช่วยในการ work ด้วยแหละครับ
ทุกคนแบบในกองคือแบบทั้งนักแสดงทั้งพี่ๆทีมงานอะไรอย่างนี้ทั้งพี่บอยทั้งพี่ปั้นจันฮากันมากครับ ตลกกัน <laughs> มีแกล้งกันเยอะแยะคือสนุกมากครับ
พี่ปั้นจันพี่น้ำตาลกับพี่ปลางอะครับผมสามคนเนี่ยตอนเล่นกับเขาตอนเล่น comedy อะมันรู้สึกแบบมันสนุกยังไงก็ไม่รู้ครับแล้วพี่ปั้นจันแม่งแบบบิ้วผมดีมากเลยครับแบบว่าต่อบทให้ผมดีมากเลยครับแต่บางทีผมก็ไม่เข้าใจมุกเขานะครับ
คือรับละครเรื่องนี้หวังใจว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เราสนิทปรากฏว่ามาเจอกันตอนท้ายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทีมพี่ปั้นกับปลาง หรือว่าจะเป็นทีมสายลับ แก๊งของเราเนี่ยก็คือสนิทกันทุกคน เวลาเจอกันรวมตัวกันเหมือนจับปูใส่กระด้งอะค่ะ
ตายละไทยต้องมาเล่นซีนนี้เนี่ยมันใหม่มากสำหรับไทยเนาะไทยอาจจะไม่ชั่วโมงบินอาจจะยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนความที่เขาไม่รู้เนี่ยมันคือความที่เขาแสดงออกมาแล้วมันมันค่อนมันธรรมชาติแล้วมันก็น่ารักมาก แล้วมันก็จังหวะมุกอะไรมันได้อะซีนนั้นก็เป็นซีนอีกซีนหนึ่งที่ ที่ตลกโดยที่ไม่คิดว่ามันจะตลก
ยังพูดกันเสมอนะว่าถ้าพวกเราได้มารวมตัวกันแต่แรกนี่มันต้องสนุกมากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรามีความสุขกันมากเวลาที่เราได้มาเจอกันแล้วได้เข้าฉากด้วยกัน แล้วก็อย่างที่เล่าว่ามีสุดท้ายมีไปเมาไปปาร์ตี้ไปคาราโอเกะด้วยกันสนุกมาก
กับน้ำตาลเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะเป็นผู้หญิงที่แบบหนักเอาเบาสู้ แต่คือเป็นแนวสไตล์แบบลุยไม่มีอิดออดไม่มีอะไรคือแบบเขาให้ทำอะไร ถ้าเกิดไม่มันอันตรายเกินไปน้ำตาลก็คือ ลุยหมดจะเป็น location ที่มันหนักๆยากๆแค่ไหนแบบว่าต้องไปร้อนๆฝุ่นๆอะไรน้ำตาลก็คือลุยเต็มที่
คือเราไม่เคยเจอใครเลยในกองนี้ เราก็ไม่รู้ว่าความอุบาทของเราอะจะทำให้คนในกองเขาแบบรับเราไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่เธอได้เห็นหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ในการอยู่รวมกันอืมแต่ผ่านมา สอง ปีแล้วก็เห็นทุกอย่าง รู้เช่นเห็นชาติกันไปหมดแล้วแหละว่าใครเป็นอย่างไรก็น่ารักดี
เป็นกองที่มาถ่ายทำแล้วแบบเราไม่รู้สึกเบื่อด้วยความที่แบบนักแสดงทุกคนแบบ friendly มาก นอกฉากแล้วก็ในฉากก็ยังเป็นอะไรที่สนุกอยู่เหมือนเราทำงานแล้วเราไม่เครียดเราสนุกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเข้าด้วยกันมันก็จะวุ่นวายหน่อยอะค่ะ ก็คือพี่ปิงปองแกก็จะเป็นคนติดตลกเนาะ ก็น่าจะรู้เวลาเราเล่นคิวบูแล้วมันมีหลายคนอะมันจะต้องทุกคนจะต้องเป๊ะ ต้องมีความสามัคคีและมีความร่วมมือ ซึ่งไม่มีเลย
เออปิงปองนี่ก็คือแบบว่าไม่ว่าจะนอกจอในจอก็คือฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยในบทอย่างเงี้ยคือบทอ่ะมันก็เขียนให้ฮาอยู่แล้ว แล้วพอปิงปอง on set ปุ๊บปิงปองก็จะ add ทุกอย่างให้มันแบบขำขึ้นไปอีก
เธอเป็นดังเชื้อเพลิงที่จุดไฟให้กับฉัน เจอทางตันก็ลุยไม่หวั่น